ก่อนอื่นกดเข้าแอปเป๋าตังค์ หลังจากนั้นใส่รหัส เมื่อใส่เสร็จแล้ว จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้กดเข้าโครงการ ก็จะมีรายละเอียดให้นะคะว่าเหลือเท่าไหร่ บางคนเนี่ยเหลือไม่เท่ากับ 2,400 นะคะ อาจจะเหลือ 2,000 ก็ให้กดออกค่ะ และก็กดเติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ ก็จะมีวิธีการเติมเงินต่างๆกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป๋าตังเปย์ กรุงไทย Next หรือว่าผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ผูกบัญชีมาก่อน มันก็ขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ใช้วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือเติมเงินผ่านธนาคารค่ะ กดเลือกธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้ามีแอปกรุงไทย Next ก็สามารถที่จะเติมผ่านกรุงไทย Next ได้เลยนะคะ หรือง่ายที่สุดคือเติมผ่าน QR พร้อมเพย์ค่ะ และสามารถเลือกได้ที่ตู้ ATM ก็ได้นะคะ กด QR พร้อมเพย์ สามารถสแกนเพื่อเติมเงินค่ะ หรือกดบันทึกเพื่อไปเติมเงินภายหลังได้นะคะ แอปกรุงไทย Next ก็เติมแบบง่ายๆค่ะ เพียงคัดลอก แล้วก็ไปเปิดในแอปธนาคารของเรา แล้วก็เติมเงิน เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ เราสามารถเข้าเครื่องมือถือของคุณพ่อคุณแม่ เพื่อดู G Wallet ID และเติมเงินให้ท่านได้ค่ะ หรือเราสามารถเติมเงินให้คนอื่นได้เช่นกัน ถ้าเรารู้ G Wallet ID ของเขาค่ะ สามารถพิมพ์ด้วยมือ หรือสามารถคัดลอกแล้วส่งผ่านทางไลน์เพื่อลดเวลาได้นะคะ ส่วนการสแกนจ่ายที่ร้านค้าทำอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนร้านค้านะคะ ให้ใช้แอปถุงเงินเท่านั้นค่ะ กดที่ถุงเงิน กดปิดแบนเนอร์ หลังจากนั้นกดคนละครึ่ง plus ใส่จำนวนเงินเต็ม เช่นสินค้าราคา 200 เราก็ใส่ 200 เลยค่ะ หรือถ้าหากสินค้าราคา 20 บาท เราก็ใส่ 20 ค่ะ หลังจากนั้นกดยืนยัน ก็จะมี QR code ให้สแกนค่ะ ฝ่ายที่จ่ายเงินก็มาสแกนแล้วก็เงินในบัญชีก็จะหักไปเพียงครึ่งเดียวนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าง่ายนิดเดียวค่ะ ในแอปถุงเงินก็จะมีรายการวันนี้สรุปให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการสรุปยอดให้ของแต่ละวันค่ะ สามารถเลือกเป็นรายวันหรือรายเดือนได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกสนานกับการใช้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ